หาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จากทีแอล บาย ซึโยอิ
ชาวจันทน์เหลืออดค่ะอยากบุกถล่มเขมรให้จบๆค่ะตบหน้าบิ๊กเล็กแจงลิ้นพันโดนกองทัพรุมสกัดเปิดด่านชายแดนค่ะ ชาวจันทน์เหลืออดแล้วค่ะอยากบุกถล่มฐานเขมรให้จบๆค่ะยอมเจ็บยอมอพยพตบหน้าบิ๊กเล็กแจงลิ้นพันค่ะโดนกองทัพรุมสกัดเปิดด่านชายแดน จากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ 13 กันยายน 2568 ค่ะพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รักษาการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะได้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการอนุโลมผ่อนปรนเปิดด่านชายแดนไทยกัมพูชาว่าผมจะชี้แจงครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายยืนยันว่ายังไม่มีการเปิดด่านแค่เป็นการให้ไปหารือกันเท่านั้นในข้อห้ามไม่มีกรอบเวลาค่ะและหากมีการอนุโลมผ่อนปรนจะไม่มีการส่งยุทธปัจจัยไม่มีอุปกรณ์ก่อสร้างโดยมีกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะผ่อนปรนในการผ่านแดนซึ่งย้ำว่าให้กองกำลังอนุญาตเท่านั้นแต่ยังไม่ให้คนข้ามคนยังผ่านไม่ได้ค่ะแล้วที่ผ่านมาการไปเล่นบ่อนคาสิโนสแกมเมอร์ใช้วิธีการนั่งเครื่องไปพนมเปญแล้วมาเล่นที่ปอยเปตค่ะส่วนคณะกรรมการ GBC ค่ะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานมีผบ.ทหารสูงสุดเป็นรองประธานและผบ.ทบ.เป็นกรรมการมีเจ้ากรมชายแดนทหารเป็นเลขาค่ะในคณะก็มีรองแม่ทัพภาคที่2ที่จะเป็นแม่ทัพภาคที่2คนใหม่ไปด้วยพร้อมตัวแทนสมช.และมหาดไทยค่ะพลเอกณัฐพลยืนยันว่าข้อตกลง GBC นั้นเนี่ยมิได้ทำโดยกระทรวงกลาโหมคนเดียวค่ะผมไม่เคยไปก้าวก่ายยุ่งเกี่ยวเมื่อเขานำมาเสนอผมจึงเห็นชอบนะอีกทั้งผบ.กองกำลังเป็นผู้มีอำนาจในการอนุมัติค่ะโดยได้มอบอำนาจให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดมีอำนาจในการตกลงใจดำเนินการขอให้ฝ่ายความมั่นคงสบายใจได้ว่าฝ่ายการเมืองไม่ได้ทำตามลำพังค่ะส่วนการที่ฝ่ายทหารทั้งเสทหารแม่ทัพภาคที่2เสเบิร์ดคัดค้านเปิดด่านนั้นพลเอกณัฐพลค่ะกล่าวว่าไม่ได้ทำให้ใจเสียนะคะไม่เลยเพราะเรื่องการเจรจาก็ทำกันไปส่วนที่ชายแดนก็ต้องเตรียมพร้อมค่ะพอประชุมกลับมาผมก็บอกพลเอกพนาแคล้วปอทุกผบ.ทบ.และแม่ทัพภาคที่2ให้ระวังส่วนการที่เสทหารเตือนให้เขมรถอนฐานก่อนไม่ควรเปิดด่านพลเอกณัฐพลกล่าวว่าผมก็ระวังอยู่แล้วและประเมินความจริงใจเราต้องพร้อมหากเขมรไม่จริงใจเราพร้อมปฏิบัติค่ะส่วนการที่กองทัพภาคที่2รายงานว่าทหารเขมรเพิ่มเติมกำลังนั้นผมได้บอกให้ผู้ช่วยทูตทหารไทยประจำพนมเปญได้ตรวจสอบกับคณะ IOT ค่ะที่กัมพูชาชี้แจงว่าเป็นการสับเปลี่ยนกำลังเราจึงแจ้งว่าเป็นการยั่วยุสุ่มเสี่ยงและอาจเกิดความไม่เรียบร้อยค่ะผมขอบคุณความเห็นของประชาชนและฟังเสียงประชาชนและขอให้สบายใจว่าจะยังไม่มีการดำเนินการผมกราบขออภัยที่ทำให้เกิดข่าวสารไม่ชัดเจนค่ะทั้งนี้เราต้องพิสูจน์ความจริงใจของฝ่ายกัมพูชาจาก4ข้อ เพิ่งจะประเมินว่าทำได้หรือไม่จริงใจหรือไม่ทั้งการถอนอาวุธหนักเช่นจรวด BM21 และ PHL-03 ของกัมพูชา หากเขายอมถอนเรายืนยันว่าประชาชนจะได้ปลอดภัยค่ะ เพราะหากเกิดการปะทะก็อาจจะยิงกันในแค่ระยะ 5-10 กิโลเมตร แต่ไม่มีอาวุธยิงไกล 40-50 กิโลเมตร หรือ 100 กิโลเมตร ก็จะถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีค่ะและล่าสุดค่ะทางเพจจ่าไอ้ทัพฟ้าค่ะได้โพสต์ข้อความระบุว่าเมื่อกี้โทรคุยกับเพื่อนที่อยู่จันทบุรี มันระบายความในใจมันบอกว่าอยากเอาปืนยิงถล่มฐานเขมรให้จบๆไป เพราะหากินก็ไม่ได้จะทำอะไรก็ไม่ได้นะมันยอมเจ็บยอมอพยพหนีขอแค่ประเทศไทยบุกเอาให้จบๆไปนะไม่ใช่เรื้อรังแบบนี้เห็นใจประชาชนชิบหายเล่นอะไรกันอยู่วะอย่างไรก็ตามนะก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะว่าทางฝั่งเขมรเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรต่อไปค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War III โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง 220 บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน 2568 รับส่วนลด 20%เหลือเพียง 198 บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ Line ID @shopsi.store หรือโทร 0942369493